พลพรรคนักปรุง plus
สำหรับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจียวหอมเจียวกระเทียมกันนะครับผมเลือกใช้น้ำมันรำข้าวคิงครับเพราะว่าในการทำยำใบชาพม่าสูตรของผมนี่นะครับเราจะมีการเจียวหอมเจียวกระเทียมด้วยนะครับแล้วน้ำมันที่ได้จากการเจียวนะครับก็จะไปเป็นส่วนผสมในนี้นะครับนอกจากนี้นะครับน้ำมันรำข้าวคิงขวดนี้เรียกว่าตอบโจทย์ทุกข้อนะครับเพราะว่าทนความร้อนได้สูงทำอาหารได้ทุกประเภทครับ ไม่มีกลิ่นแล้วก็รสเป็นกลางครับทำให้การเจียวหอมเจียวกระเทียมของเราเนี่ยครับกลิ่นแล้วก็รสชาติจะไปอยู่ในน้ำมันนี้นะครับแถมยังได้คุณค่าดีๆนะครับเพราะว่าอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิดนะครับแล้วก็มีสารอาหารรวมแล้วมากกว่า 20,000 ppm อีกต่างหากตั้งแต่ยังไม่เริ่มเปิดไฟนะครับผมจะใส่กระเทียมนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนสักนิดนึงนะครับผมจะเบาไฟทันทีนะครับ ใกล้จะได้แล้วนะครับผมตักออกมาก่อนนะครับหอมแดงซอยนะครับใส่ลงไปเหมือนกัน เอาละครับตอนนี้หอมเจียวเรา ใกล้จะได้นะครับผมปิดไฟเลยนะครับหอมเจียวใกล้จะได้ที่นะครับผมตักขึ้นมาก่อนนะครับเหลือน้ำมันเอาไว้ในกระทะนะครับความร้อนที่เหลืออยู่ในน้ำมันนะครับผมก็จะใส่งาขาวนะครับลงไป นี้เราก็วางพักเอาไว้ประมาณ10นาทีนะครับน้ำมันมันก็หายร้อนแล้วนะครับผมจะเทส่วนผสมลงในชามนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ใบชาหมักนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับตามด้วยกะหล่ำปีหั่นฝอยนะครับอันนี้ผมก็ทำการหั่นเอาไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวสักนิดนึงนะครับจริงตามแบบ original ก็จะเป็นมะเขือเทศท้อธรรมดานะครับวันนี้ผมใช้เป็นมะเขือเชอรี่นะครับแล้วก็พวกถั่วทอดรวมนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะเอาตัว กระเทียมแล้วก็หอมนะครับที่เราเจียวนะครับลงไปผสม เมนูนี้นะครับจะเอาไว้กินคู่กับน้ำชาร้อนๆนะครับหรือว่าจะเอาไว้กินกับข้าวสวยเป็นมื้อหลักก็ได้เหมือนกันครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ